ฝนตกอีกแล้ว เละเทะไปหมดเลย แวะกินข้าวร้านเล็กๆนี่เลย อาศัยหลบฝนไปด้วย อยู่ต้องหลายวันไม่ตก เสือกมาตกเอาวันนี้ ไม่สงสารคนอยู่คนเดียวเลย ฝนนี่ ฝนตกเละเทะไปหมดเลย
คนไหน ตัวนี้ใส่แว่นมาทำไม่ได้
ไม่ใช่
ปอนเข้าไปหาที่บ้าน แจ๊บอยู่
ฝนตก
อ้าวหัวอีก
ได้นอนแล้ววันนี้
หัว เล่นเลย
เฮ้ยแล้วหมาใครวะเนี่ยมาเดิน <laughs> เดินตากคน
เอ้ยหาทางเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่า
ปอน
เออตามหาเจ้าของ
ลุงชอบไอ้ตัวนี้ตัวที่ไอ้ตัวที่ยิงธนูที่ยิงธนูเร็วๆนะยิงธนูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ฝนตก หมาหนาวเลย
เออผมยังไปไม่ได้เลยติดขัดอยู่กระเบื้องขึ้นหมดแล้ว
น้องก็ยังไม่จบอีก
จะไปเลยพี่
จบที่ไหนได้ไม่จบ รอดูเดี๋ยวทางน้องมันจะนี่อีก
โอ้โห ไปปูข้างนอกด้วยนะตรงนั้นด้วยนะ
ไม่ต้องไปแม่งแล้วไปเลื่อนวันอื่นไปโทรไปบอกเออ
พรุ่งนี้ดีกว่าโทรบอกเขา
โพสต์โสดอยู่เบิดมือก็บ่มีไผทัก บ่แม่นเป็นคนอกหักแค่เป็นคนโสด กดไลค์กดว้าวกดรักบ่มีคนทักแน่บ่ พอสักคนก็พอจะมีใจทักแชทมาโลด
โอ้ยอายเอ๋
ว่าจังใดว่าจังใด
ย คันน้องทักแล้วสิฮักน้องบ่น้องจอบซ้อมอ้ายมาโดนแล้วเนาะย่านแต่อ้ายนะมาตัวมาลอลีซอ
ลอเฮ้ย
น้องนี้